ดึมจะนาทีวี แต่ไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเหมือน ฉันไม่ที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้ตัดติดตามก็ฝากกับติดตามตอนด้วยพร้อม ฉันไม่เข้าคิดใหม่ใหม่แล้วไม่ขอเงินก่อนใคร
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Drop Duchy นะครับก็เป็นแนวเกม roguelite นะครับที่ผสมผสานแนวเกมสมัยก่อนเข้ามานะครับอย่างเกม Tetris นะครับก็ผมว่าคนที่อายุประมาณสัก ยี่สิบ น่าจะพอรู้จักอยู่นะเกม Tetris นะครับ ที่มันจะเป็นแบบตัวต่อลงมาเรื่อยๆนะให้เราแบบต่อให้ครบแนวแล้วมันก็จะหายไปนะครับ แต่ว่าในเกม Drop Duchy นะครับก็จะมีการผสมผสานแนวเกมคล้ายๆแบบสร้างอาณาจักรเก็บทรัพยากรมาด้วยนะคือแต่ละช่องนะครับแต่ละบล็อกอ่ะมันจะมีทรัพยากรต่างๆนะครับเราก็ต้องเรียงให้มันครบแถวนะถึงจะได้ทรัพยากรนั่นเองนะครับ เออฟังดูก็น่าสนใจดีนะครับแบบต้องใช้สมองจะจัดเลยนะเกมเนี้ย เออแล้วก็เป็นแนว roguelite ด้วยนะครับเล่นได้เรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับขอไปที่ บทฝึกสอนก่อนเลยแล้วกันนะลองดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ เล่นไปเรียนรู้ไปด้วยกันนะ อ่ะตอนนี้เขาบอกว่า อาณาจักรของเรานะครับโดนโจมตีนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเดินหน้าตามแผนที่ไปเรื่อยๆนะครับไปจัดการศัตรูให้ได้นั่นเองนะเป็นบอสหัวหน้าของศัตรูนะครับ เราก็ต้องเก็บทรัพยากรก่อนแล้วก็อัปเกรด deck นะครับเขาจะใช้เป็น deck นะ เพื่อที่จะแบบต่อสู้กับบอสได้นะครับ เอ่ออันนี้เป็นการป้องกันของเรานะครับมีอยู่ห้าสิบถ้าหากว่าถึงศูนย์เราก็แพ้เลยนะในรันนี้นะครับก็ต้องเริ่มต้นใหม่ เป็น roguelite นะ แต่ผมว่าคงไม่มีใครผ่านในรอบเดียวหรอกมั้งเพราะว่าแนว roguelite มันต้องแบบเหมือนต้องไปแพ้ก่อนแล้วก็เอามาอัปเกรด ตัวของเราให้เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ run ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ อืมน่าจะประมาณนั้นอ่ะอันนี้ก็คือพื้นที่เริ่มต้นนะครับเป็นป่า เขาบอกว่าจะมีเป็นคล้ายๆทุ่งหญ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวป่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ๋อมีแบบมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับโอเค ไหนลองดูสิเป็นไง Let's go โอ้โหป่าล้วนเลย <laughs> อันนี้ครับเขาก็จะเป็นบล็อกคล้ายๆ Tetris อะนะแต่ว่า ในแต่ละบล็อกก็จะมีทรัพยากรนะครับอย่างนี้เป็นแผ่นป่านะ จริงๆผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยดิ Tetris อะ <laughs> ถ้าใครเล่นเก่งก็น่าจะเซียนนะครับเกมนี้น่าจะสบายๆเลยนะ การขยับบล็อกนะครับก็ใช้ตัว ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับในการขยับนะ อันนี้เดี๋ยววางไว้สักตรงนี้เลย เหมือนที่ที่เคยจำมานะครับ เหมือนต้องแบบพยายามเรียงให้มันเป็นแถวให้ได้ทั้งหมดนะ อย่ามีช่องว่างไว้นะครับ แล้วก็ดูตัวถัดไปด้วยนะ เอ่อ reserve เราสามารถเก็บได้ไหมอ๋อ เก็บเป็นตัวนี้ได้ก่อนนะครับ คือเดี๋ยวค่อยมาลงอะไรเงี้ยนะ เราวางมุมไว้ก่อนไหม โอเค ลองวางมุมครับ อันนี้เป็น wood clearer เหรอ เอ่อ สามารถตัดป่าแล้วก็กลายเป็นทุ่งหญ้าได้นะครับ ได้ไม้มาห้า อืม สลับก่อนได้ไหมอ่า แล้วก็ตัวนี้ โห แต่ว่าช่องมัน ช่องมันไปช่องหนึ่งอ่ะ เออ เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน <laughs> อย่างที่บอกครับว่าเล่นไม่ค่อยเก่งนะ แนวนี้ เตอร์ติด ถ้าลงมานี่ก็ woodcutter ก็ลงมานี่ได้นะ โอเค เดี๋ยวลองดูครับ ถ้าลงมาตรงกลางเลยก็น่าจะเก็บได้เนาะ โห แต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มเลย มันต้องมาอีกช่องนึงอะ มันจะมีเป็นตัวสัญลักษณ์แบบขาวๆอยู่นะครับ แต่ก็อย่างน้อยก็ได้เป็นแถวนะ เก็บแถวก่อนแล้วกัน อันนี้ยังไงดีครับ เปลี่ยน reserve อันนี้ก็จะมีช่องหนึ่ง ลงมาก่อนแล้วกัน ตรงกลางใส่เข้ามาก็สวยอยู่ อืม โอเค ต่อลายให้ครบครับ อันนี้ลงมานี่ก็ได้นะ ลงนี่ปุ๊บ ตัว reserve ก็เอามาก็ได้ครับ แล้วก็มาใส่ช่องนี้ได้ไหม จะเป็นแนวยาว อย่างนี้ก็น่าจะได้ แล้วก็แนวยาวเสียบนี่เลย <laughs> ดูไม่ค่อยจะเป็นบล็อกเลยฮะ อันนี้มีฟาร์มนะครับ ฟาร์มเดี๋ยวเราวางเป็นแบบตัว เอ่อ ตัวทุ่งหญ้าก่อนแล้วกัน อ่ะ ลงมานี่ เอาฟาร์มได้แค่ เอ่อ สี่ช่องเป็นรูปบวกนะ งั้นเดี๋ยวค่อยวาง โห ตัวนี้ก็มีช่องหนึ่งแย่แล้ว ผมกะว่าจะเอาตัวอันเนี้ยมาวางไว้ตรงกลางนะครับ เอ้ย ไม่ก็ได้ไหมอย่างงี้ มันเลี้ยวได้ปะ <laughs> มันแบบให้มันลงมาแล้วมันเลี้ยวได้ไหม ไม่ไม่น่าได้ป่าวะ เลี้ยวได้ไหม โอ้แต่ว่าถ้าเลี้ยวมาก็วางฟาร์มไม่ได้ดิ โหเรียบร้อยเลยครับ จบ <laughs> โอ้โห แย่เลย กะว่าเลี้ยวมาแล้วฟาร์มลงมาก็ไม่ทันไง <laughs> จี จี อันนี้ลงมาครับ โหตรงนี้เป็นรูเบิ่มเลย <laughs> รูยังใหญ่ ทำไงดีอะ แต่แผ่นก็จะหมดแล้วนะ อย่างไรก็ได้แถวหนึ่ง <laughs> โอ้ตรงกลางก็แผ่นนี้พอดีเลยแต่ว่าลงไปไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้โหเรียบร้อย เนี่ยพอจบรอบนะครับเราก็จะได้ทรัพยากรมาตามนี้เลยนะครับ มีไม้ห้าสิบห้าอาหารแปดสิบสามนะครับ โอเคแล้วก็มีการเลือกการ์ดใหม่นะ แต่ละการ์ดก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับต้องมาอ่านดูนิดนึง ใน production นะครับ Lumber Camp ก็เก็บเกี่ยวไม้สองนะครับที่เชื่อมกับป่า อันที่สองมันคล้ายๆโรงปลูกสมุนไพรไหม อ๋อก็มีแรงบอกนะครับว่าใช้งานตรงไหนได้บ้างนะตรงจุดๆนะครับ เขาบอกว่าวางไว้ที่ทุ่งหญ้านะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นป่านะครับเปลี่ยนทุ่งหญ้าเป็นป่า แล้วก็ได้เหมือนแบบเป็นทหารหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ สองอัน อันนี้เป็น อ๋อเปลี่ยน field ให้กลายเป็นแบบนาข้าวนะครับ ก็ให้อาหารเยอะขึ้นนะ แต่ว่าทรัพยากรด้านบนไม่มั่นใจว่าคือในการเรียกลงมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเอาเป็นตัวสมุนไพรก่อนแล้วกันนะ ได้หนึ่งการครับ อันนี้เป็นการจัดการ deck Deck Overview สามารถจัดการได้ครับว่าอยากอัปเกรดการ์ดไหนก่อนอะไรอย่างงี้นะ อ๋อไอ้ตรงนี้คือการอัปเกรดนั่นเองไอ้ตรงทรัพยากรด้านบนนะครับด้านบนการ์ดเนี่ย โอเค เรายังอัพไม่ได้นะเพราะว่า ของมันน้อย <laughs> อันนี้สร้างกิลครับ สร้างกิลบอกว่าจะ random เป็นการ์ดเกี่ยวกับทางการทหารมาให้เรานะ ไหนดูดิ เอ่อ military building จะเป็นแต่ละประเภทของทหารนะครับ อย่างธนูธนูชนะขวาน ดาบชนะธนูขวานชนะดาบอะไรประมาณนี้เหมือนเป่ายิงฉุบนะครับ มีธนูสองสองอันเลยฮะ Ranger Base ก็ได้ธนูมาสามตัวนะ ถ้าพื้นที่เชื่อมกับป่านะครับ อันนี้ได้เป็นหน่วยขวาน ขวานจะได้กับเป็นตัวทุ่งหญ้าหรือไม่ก็เป็นนาข้าวนะครับ ได้สามแล้วก็บวกความแข็งแกร่งด้วยนะบวกอีกห้า อันนี้เป็น Watch Tower ได้เป็นธนู เอาไว้ที่ทุ่งหญ้าหรือไม่ก็ไว้ที่ field นะครับ นาข้าว ผมว่าลองเอาป่าก่อนแล้วกันนะดูน่าจะง่ายแฮะ ป่าเราก็มีเยอะนะ อันนี้เป็นการต่อสู้นะครับ โอ้ยก็ต้องฝั่งนี้ดิ ป่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มา เราสายป่า <laughs> อันนี้เป็นแผ่นต่างๆนะครับ ก็จะ random ได้นะ อันนี้คือ deck ศัตรูนะครับ ก็จะมี Ranger Base แล้วก็ เอ่อ ค่ายทหารไม้ Your building Addition slot อ๋อ ปลดล็อกแล้วก็จะได้เอา building ไปใส่ได้อีกนะครับ อืม อ่ะ Ranger Base การ remove อ๋อ กดซ้ำนะครับ กดซ้ำ โอเค เดี๋ยวเป็นปลูกป่ามาก่อนแล้วกันนะ เน้นปลูกป่า เอ่อ ฟาร์มอาจจะไม่ได้ใช้แล้วกันนะ เอาเป็น Ranger โอเค ลองดูครับ Ready go จริงๆสามารถอีกสล็อตหนึ่งนะ แต่ก็ลองเก็บทรัพยากรไว้ก่อนนะครับ โอ้โห มาถึงศัตรูลงมาเลยเหรอ Enemy Building มีธนูอยู่สิบนะครับ โอ้โห โคตรเยอะ <laughs> ธนูเยอะเกิน อ๋อ แล้วเขาให้บังคับเราลงด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยแล้วอย่างงี้เราเลือกป่ามาศัตรูก็ยิ่งเยอะดิ โอ้ถ้างั้นคิดแบบนี้ไม่ได้แล้วดิใช่ไหม เออ ศัตรูก็ได้เปรียบเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยแต่ว่ามันลงไม่ได้อะเออ <laughs> ลงนี้ก็จะมีรูช่องหนึ่งนะ อืม ก็ต้องเสี่ยงให้ครบไปก่อนอะ โหแล้วไอ้ค่ายสมุนไพรนี่มาอย่างไวเลยครับ ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็น ทุ่งโล่ง อืม อ่ะ ลงมา ป่าตัว L ลงมานี่เลย ศัตรูเป็นสิบหกแล้วครับ แต่เราก็ได้ทรัพยากรนะ โอ้โหศัตรูมาอีกค่ายทหารนี้ได้ไงอ่ะ เออเปลี่ยนป่าเป็นทุ่งหญ้า ลงนี่แล้วกัน แล้วก็แค่ช่องเดียว โอเค ตาเรามาแล้วครับ อันนี้ต้องติดกับป่าเนอะ โอ้โห ป่าแบบ คือแผ่นแผ่นป่าดันมาช้า พวกสิ่งปลูกสร้างมาเยอะก่อนนะครับ อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนตัวทุ่งหญ้าเป็น forest เอ่อ ยังไงดี ถ้าคุ้มก็ต้องแบบเนี้ยเนาะ โอ้โห มันโอ้โหมันได้ด้วยอีกเหรอ ตายแล้ว ป่า อืม ถ้า Ranger ลงมา มันได้รอบตัวเองนะครับดูไม่ค่อยเยอะเลย ต้องลงมาตรงนี้โอเค แล้วก็เดี๋ยวแผ่นป่าจะมาเสียบเพิ่ม นี่ก็ได้สองช่องด้วยนะ โอ้ยแผ่นป่านี้ก็ได้ ลงมาเลย สวยทหารเราเยอะๆเข้าไว้ครับเอาประตูก็ได้เหรอ นึกว่าแบบเขตไม่ถึงแล้ว ป่าลงนี่อีก โอเค ได้อีกสาม คือนับทั้งหมดเลยว่ะ <laughs> ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าลงตรงนี้ ถ้าลงไปเลยมันมันมันได้ทหารปะ ไม่มั่นใจ อ๋อถ้าลงไปเลยคือไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนป่าเป็นทุ่งทุ่งหญ้า ถึงจะได้ เอ่อตรงนี้ เดี๋ยวเราตัดป่าดีกว่า ตรงนี้ปุ๊บก็จะได้ช่องหนึ่งเว้นไว้ผมไม่ดีเว้ย มันก็ลงมาอีกก็ได้ไหม มีป่าเพิ่มเติม อืม ลงมานี้ไม่ได้ ต้องยอมปิดแถวแล้วกัน เหียป่ามานี้ได้แบบตัดป่าเพียบเลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน ป่านี้ก็ลงยาวมานี่ได้นะ ลงยาวมาปุ๊บโอเค ตัวนี้ ก็เสียบนี่ได้นะเสียบปุ๊บ โอ้แต่ทหารมันเยอะกว่านะเนี่ย อันนี้ นี่เสียบนี่ ปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวต้อง woodcutter แล้ว ตัดเลย เพราะว่าถ้าตัวนี้ลงมา woodcutter ลงไม่ได้นะ ถือว่าเป็นการฟาร์มนะครับโอเคน่าจะจบแล้ว เลดไฟแต่ว่าเราก็ไม่น่ารอดป่าวะ เพราะเราน้อยกว่านิดนึงอ่ะเออ เออแอดเหรอแอด ก็ยิงธนูก่อนเนอะใช่ไหม อ๋อธนูชนะ ขวาน โหนี่แพ้หมดเลยนี่หว่า ถ้างั้นก็เอาธนูยิงธนูไปก่อนเลยแล้วกันไปโอเค โอเค แต่ดูแล้วก็ไม่น่ารอด เรียบร้อยหมด <laughs> ศัตรูชนะครับ เหมือนเลือดก็ต้องยอมเสียเลยใช่ไหม อืม โอเคต้องหาทหารเพิ่มแล้วครับ แต่รอบนี้ได้ทรัพยากรมาเยอะประมาณหนึ่งนะใช้ได้ อุ้ย training camp training camp บอกว่าเหมือนเพิ่มโล่เหรอเป็นตัวโล่นะ ให้กับพวกพันธมิตรนะครับ แต่ว่าทหารต้องเป็นตัวนี้เนาะได้ตัวดาบ โอเคขอลอง training camp ดิ การเล่นก็เป็นการเรียนรู้นะครับ มา ถึงบอสแล้วใช่ไหมอันนี้ Advanced Combat เอ่อพวกการ์ดเราน่าจะอัพไม่ได้เนาะผมว่าเดี๋ยวเราเอาสล็อตเพิ่มแล้วกันทั้งนั้น เอาแบบทหารเพิ่มนะ มา Training Camp โอเค โอ้ศัตรูอะไรเต็มเลยวะเนี่ย <laughs> มีขวานมีธนูสองอันมีดาบโอ้โห เพียบเลยครับทหารเรามีแค่สองกอง จะรอดไหมเนี่ย ศัตรูมาถึงมาก่อนเลย เอ่อถ้างั้นเขาเหมือนบอกว่าแนะนำให้เอาถ้าเป็นการ์ดศัตรูนะครับให้ไปที่ reserve ก่อนได้นะ เราก็จะเก็บทรัพยากรก่อนนะครับฟาร์มของเราเองก่อนโอเค นี้ลงมานี่เลย อันนี้เนี่ยโอ้โหสามอันเหรอ เฮ้ยแต่ถ้าลงมาอย่างนี้ก็ได้นะไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ลงมาตรงนี้ เอ่อ อันนี้ก็ ลงมานี่ ถ้าเป็นตัวนี้เพิ่มอะไรนะ Wooden Frontage เปลี่ยนป่าเป็นทุ่งโล่ง เฮ้ยก็ลงมานี่ได้เลยเด คือแบบ ยอมให้เอา buff มานิดนึงแล้วกัน จะได้ไม่ต้องไป buff ป่านะอันนี้ก็ buff แค่นิดเดียว อันนี้ของเรา เป็นธนูนะครับต้องเชื่อมต่อกับป่ามันต้องลงป่าเยอะๆฐานเป็นไงนะ ลงนี่ปุ๊บ นี่ปุ๊บไม้ตรงนี้โอเค อ่าตรงนี้ได้ ลงมา อันนี้เป็นตัวปลูกป่า ปลูกป่าเหมือนได้อีกนิดนึงนะ เพราะว่าแผ่นทุ่งโล่งไม่ค่อยมีด้วย เอ่อเอาลงมาเลยแล้วกัน แต่มันก็ได้เหมือนกันด้วยนิดนึง อันนี้ตัวเคลียร์ป่า เคลียร์ป่าเป็นทุ่งหญ้านะครับ ธนูคงต้องลงมาแล้วแหละ เอ้า <laughs> ลืมไปว่ามัน ว่ามันติด <laughs> มันไม่ใช่ตัวต่อ มันคือตัวติด <laughs> เรียบร้อย โอ้โห คือที่ผมเล็งเมื่อกี้กะว่าแบบลงมาช่องนี้ได้ไง <laughs> โอ้โห พลาดเลยเรียบร้อยครับ สองช่องตรงนี้ จบ เฮ้ย นี่ลืมจริง คำนวณผิด โอ้ยอย่างแย่ เซ็งเลยว่ะ <laughs> เซ็งเลย อืม เคลียร์ป่าเป็นทุ่งโล่ง เคลียร์เลยก็ได้ พอนี้ปลูกป่าให้อันหนึ่ง เออ อันนี้ก็เป็นป่านะครับ ต้องลงยาววันนี้ก่อนแล้วกัน อ่า ปลูกคืน ปลูกคืน เก็บไลฟ์โพสต์ อันนี้ได้อะไรครับ อันนี้บอกว่าถ้าวางในทุ่งโล่งหรือว่า field นะครับ จะได้เป็นทหารนะ โอเค งั้นเราก็วางตรงป่าเลย เออ โอ้ย แต่ว่า <laughs> field มาทั้งนั้นเลยว่ะ เฮ้ย field วางฝั่งนี้แล้วกัน มีทหารเรานะครับ ต้องวางกับตัว building ใกล้ๆเราอะ แต่ว่าตัว building ของเราอยู่ตรงนู้นน่ะ ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ลงนี่ก่อนแล้วกัน อันนี้ศัตรูก็ได้ทหารห้าเลยใช่ไหม ลงมา ลงที่อื่นเดี๋ยวเราไม่มีที่นะ ค่ายทหารต้องลองลงแล้วครับ ไหวไหมเนี่ย ไหวหรือเปล่า ดูแล้วไม่น่าไหว <laughs> แต่ สาม ก็เป็นสามสิบห้านะ ศัตรูมีเท่าไหร่ ศัตรูมี สามสิบหก โอ้โห หนึ่ง เอ่อ ธนูต้องยิงขวานก่อน ธนูยิงขวานแล้วก็ ยิงธนูนะ โอเค นี่เหรอ เอ้าแล้วตัว เดี๋ยวนะ ตัวดาบ เอ้ยหรือเราต้องยังไงนี่หรือว่า ต้องมาเอาพวกก่อนหรือเปล่า ขออ่านแป๊บนึงนะ You can combine two group of same team อ๋อมันเป็นการเพิ่ม unit อะสมมุติว่าผมเดิน เดินเอาธนูมานี่ห้าก็เป็นสามสิบห้านะครับ โหแต่ว่าแพ้ดาบอะ เฮ้ยหรือเปลี่ยนหรือเปลี่ยนธนูเป็นดาบได้ไหม เออได้ปะ เอาดาบ มาเป็นธนูแทน ก็จะได้ดาบสามสิบห้า ดาบชนะธนูนะครับ เคลียร์ธนูก่อนแล้วก็ เคลียร์ดาบแล้วก็ค่อยมาเคลียร์ขวาน ลองไว้ได้ไหม เอ้า ก็ไม่ได้อยู่ดี เรียบร้อย เออแต่ เฮ้ยลดแค่หกเอง ได้อยู่ได้อยู่ โหเราก็นึกว่าแบบดาบมาได้เนอะ <laughs> เฮ้ยแต่ก็ถือว่าผ่านอยู่ไหมนี่ Well done โอเคก็ถึงว่าผ่านนะครับคือห้ามให้เลือดเราหมด แค่นั้นนะแต่ว่าแพ้ในแมปได้ไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ยก็ดูน่าเล่นดีนะ เออ โอเคครับสำหรับเกม Drop Duchy ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะตอนนี้ก็ยังเป็นตัว demo นะครับเขาจะวางจำหน่ายในวันที่ห้าเดือนห้านะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะดูเล่นสนุกดีนะครับแล้วก็ใช้แบบสมองนะ <laughs> ในการแบบหืมคิดอะไรพวกเนี้ย เออแต่เมื่อกี้แบบพลาดจริงอะตรงที่แบบคือผมคำนวณไว้แล้วมันเป๊ะใช่ป่ะแต่พอลงแล้วลืมว่ามันเป็นเตอร์ติสมันจะลงมาแล้วมันขวางเพื่อนเออ <laughs> อันนี้ลืมจริงเออ <laughs> อ่ะโอเคครับก็ถ้าชื่นชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
ไม่เคย ก็ไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดมา สนุกสนานไปด้วยกัน ที่ไปไม่ใช่ขอโทษ ยอมเป็นไกลจนสันอาดัก ในวันที่ใจไม่ดี ที่ไปกว่าที่อยู่ในตอนนั้นงานมันแม้ไม่ช่างใจตรงปองและเราก็คิดว่าอาไม่นานเราเชื่อว่ามันต้องมีสัก วันที่แปลกและมันเริ่มทอแสงไม่เคยก็ไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง คู่คู่ที่อยู่ด้วยกันตลอดมา สนุกสนานไปด้วยกัน